保七，谢谢您。
กลับมาแล้วครับขบวน 418 กำลังจะเข้าจอดสถานีอุดรธานี 13:43 น.ครับ วันนี้ล่าช้าอยู่ประมาณ 5 นาทีนะครับผม วันนี้ได้อัสตอม 4206 ทำมานะครับผม หลังจากที่ GA 4550 ที่เคยประจำ45กับ418 ถูกไปทำ 4134 กลับนะครับผม
โปรดทราบที่นี่สถานีอุดรธานี
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยรถดีเซลรางท้องถิ่นขบวนที่418ออกจากสถานีอุดรธานี รับส่งท่านผู้โดยสารปลายทางสถานีนครราชสีมาครับ
ไปแล้วครับ ขบวน 418 วันนี้พคลเปิดวีกทักทายนะครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาถ่ายกันใหม่นะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ